สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณครูเต๋าและคุณครูแอนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยเรารักประเทศไทยค่ะ เรื่องภาษาไทยและภาษาถิ่นค่ะ วัฒนธรรมในประเทศไทยของเรานะคะ การทักทายก็จะใช้การไหว้ค่ะ เวลาเราเจอผู้ใหญ่ เพื่อนๆ คุณครูหรือบุคคลอื่นนะคะ เราจะใช้การไหว้ในการทักทายค่ะ ผู้ชายสวัสดีครับ ผู้หญิงสวัสดีค่ะ และเมื่อเด็กๆต้องการที่จะขอโทษเวลาที่เราทำอะไรผิดนะคะ เราก็จะพูดว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ และถ้ามีคนมาให้สิ่งของกับเด็กๆนะคะ เด็กๆต้องการที่จะขอบคุณ ให้เด็กๆพูดว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ สามคำนี้นะคะเป็นคำทักทายประเทศไทยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเต๋าก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟังค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
เรามาทักทายภาษาถิ่น ดินแดนแห่งเมืองสยาม เรามาทักทายภาษาถิ่น ดินแดนแห่งเมืองสยาม
สวัสดีค่ะ
นั่นคือภาษากลาง เป็นภาษาทางการที่เราทุกคนใช้กัน
สวัสดีเจ้า
เป็นของภาคเหนือ ใช้เมื่อยามพบเจอ และเมื่อเจอหน้ากัน หวัดดีครับ เป็นของถิ่นใต้ ใช้เมื่อยามพบเจอ ตอนเจอหน้ากัน อีกหนึ่งภาคคืออีสาน ต้องกล่าวขานสบายดีบ่ พอเจอใคร อย่ารีรอ ทักทายเป็นภาษาถิ่นเรา
เด็กๆก็ได้ฟังเพลงไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะ สนุกนะคะ เมื่อกี้ในเพลงมีคำทักทายว่าอย่างไรบ้างคะ ใครจำได้บ้างคะ มีทั้งคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สบายดีบอ หวัดดีครับ หวัดดีค่ะ ใช่ไหมคะ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับคำทักทาย ซึ่งคำต่างๆเหล่านั้นจะเรียกว่าภาษาถิ่นค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าภาษาถิ่นหมายความว่าอย่างไร ภาษาถิ่นนะคะเป็นภาษาที่ใช้ในการพูด สื่อสารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละท้องถิ่นนั้นๆค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ แบ่งเป็นภาษาถิ่นใหญ่ๆทั้งหมด 4 ภาคค่ะ ภาคที่ 1 ได้แก่ภาษาถิ่นของภาคเหนือ เด็กๆพูดตามคุณครูเต๋านะคะ สวัสดีเจ้า อีกครั้งนะคะ สวัสดีเจ้า ใช่ค่ะสวัสดีเจ้า เป็นภาษาถิ่นของภาคเหนือนั่นเองค่ะ ต่อไปภาษาถิ่นของภาคอีสานค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูเต๋านะคะ สบายดีบอ อีกครั้งนะคะ สบายดีบอ เป็นภาษาถิ่นของภาคอีสานนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นภาษาถิ่นของภาคใต้ค่ะเด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ หวัดดีครับ หวัดดีค่ะ อีกครั้งนะคะ หวัดดีครับ หวัดดีค่ะ เป็นภาษาถิ่นของภาคใต้นะคะเด็กๆ ภาษาถิ่นภาคสุดท้ายค่ะ คือภาษาถิ่นของภาคกลางค่ะ เป็นภาษาถิ่นที่นิยมใช้กันแพร่หลายนะคะ และยังเป็นภาษามาตรฐานอีกด้วยค่ะ คำทักทายในภาษาถิ่นกลาง เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สวัสดีครับ ผู้หญิงก็จะพูด สวัสดีค่ะ อีกครั้งนะคะ สวัสดีครับ ผู้หญิง สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ภาษาถิ่นไปทั้งหมด 4 ภาคนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูเป็นการทบทวนนะคะ เริ่มจากภาษาถิ่นของภาคเหนือค่ะ สวัสดีเจ้า ต่อไปนะคะเป็นภาษาถิ่นภาคอีสานนะคะเด็กๆ สบายดีบอ ต่อไปเป็นภาษาถิ่นของภาคใต้ค่ะ หวัดดีครับ ผู้หญิง หวัดดีค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นภาษาถิ่นของภาคกลางของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เก่งมากๆ เลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันค่ะ ไปกันเลย HELLO Hello สวัสดี อีกครั้งนะคะ HELLO Hello สวัสดีค่ะ THANK thanks. YOU Thank you ขอบคุณ Thank you แปลว่า ขอบคุณค่ะ เก่งมากๆ เลยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเต๋าในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ ให้เด็กๆ ระบายสีการใช้ภาษาไทยให้สวยงามค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีใบงานค่ะเด็กๆ แล้วก็สีไม้ค่ะ เราก็รู้คำสั่งและอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย คุณครูเต๋าก็จะเริ่มระบายแล้วนะคะเด็กๆ และนี่ก็คือใบงานที่คุณครูเต๋าทำเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆ ทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มของห้องเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูเต๋าและคุณครูแอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย